สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Phueksa Ribbon Art and Craft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำดอกบัวบรรพตเวอร์ชันที่ 2 ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาน่ารักเลยใช่ไหมคะ กลีบก็จะมีโค้งมนนะคะ แล้วก็มีกลีบแหลมด้านนอกแบบนี้นะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ที่สำคัญเราสามารถใส่เหรียญได้ทีหลังนะคะ ทำเป็นตัวเปล่าไว้ก่อนได้เลย วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็มีความสวยงามเก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ นี่นะ แล้วก็มีแหนบนะคะ อันนี้เป็นตัวช่วยสำคัญเลยนะคะ บางทีเราสอดริบบิ้นไม่ออกนะคะ เราใช้ช่วยได้เลยนะ และพระเอกของเรานะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือริบบิ้นค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้มใช้เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ กากเพชรทึบค่ะ วันนี้เป็นสีเหลืองเนาะ นี่นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นกากเพชรนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านธรรมดา ใช้จำนวน4เส้นนะคะ ความยาวเส้นละ 85 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะ วิธีการทำนะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ จากนั้นเราจะมาพับริบบิ้นนะคะ โดยที่ เรานะคะจะเว้นให้ปลายทั้ง2ด้านนะคะ ห่างกันประมาณ1นิ้วค่ะ พลิกด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ จากนั้นเรากดตรงส่วนโค้งตรงปลายตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยพับเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราจะขึ้นฐาน4กันนะ โดยเราจะหยิบริบบิ้นออกมา1เส้นค่ะ นี่นะคะ เส้นที่2นะคะ นำมาคล้องเส้นที่1แบบนี้ เส้นที่3ค่ะ คล้องเส้นที่2เส้นสุดท้ายนะคะ สอดในห่วงของเส้นที่1แล้วหยิบเส้นที่3ลอดเข้ามาในห่วงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ มันจะล็อกกันเป็นแบบนี้พอดี ต่อมานะคะ เราจะทำการขึ้นฐาน8เนาะ โดยที่หยิบริบบิ้นเฉพาะเส้นบนนะคะ พาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ปุ้มจะยึดมุมตรงข้ามตรงนี้เป็นหลักนะ นี่นะคะ เราก็จะพาดเฉียงขึ้นไป เราก็ทำไปให้ครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ หยิบเฉพาะเส้นบนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะต้องสอดใต้เส้นแรกเพื่อที่จะได้ล็อกริบบิ้นเราค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้นะคะเราจะมาขึ้นตัวฐานกัน เราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่2เนาะ เราจะมาทับเส้นที่1แบบนี้ค่ะ ทับด้านบนนะคะ เส้นที่3ทับบนเส้นที่2เส้นที่4ค่ะ ทับบนเส้นที่3แบบนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะมี4เส้นนะคะ จากนั้นเราจะปล่อยเส้นด้านในลงนะคะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาทับ ปล่อยลงนะคะ หยิบขึ้นมาทับ ปล่อยลง หยิบขึ้นมาทับ ปล่อยลง หยิบขึ้นมาทับ ปล่อยลง ทีนี้มันจะไม่มีเส้นให้เราเอาขึ้นมาทับแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าด้านข้างตรงนี้ค่ะ มันจะมีช่องอยู่เนาะ นี่นะคะ ให้เรานะคะเอาริบบิ้นด้านใน เส้นด้านในนี้นะคะ สอดลอดริบบิ้น1เส้นแบบนี้ค่ะ นี่ เส้นด้านในเส้นที่2นะคะ ให้สอดเข้าช่องเดียวกัน แต่ลอดริบบิ้น2เส้นนะคะ มาออกช่องด้านข้างค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าช่องเดียวกัน แล้วลอดริบบิ้น3เส้นมาออกช่องที่3ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ดึงให้กระชับ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราพลิกกลับมานะคะ เราพลิกกลับมา แล้วเราจะต้องทำการพาดริบบิ้นนะ โดย เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะ เป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ แล้วนับจากริบบิ้นเส้นนั้นนะคะ ไปทางด้านซ้ายมือ3เส้น สมมุติว่าปุ้มจะพาดเส้นนี้นะ ปุ้มก็จะนับไป3เส้นนะคะ 1 2 3 นะคะ ปุ้มก็จะพาดลงช่องนี้ นี่นะคะ แค่ดึงไปพาดลงเฉยๆนะ แล้วปุ้มก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายนะคะ เส้นที่2นี่เราไม่ต้องนับแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะลงช่องถัดๆกันมานะคะ แล้วก็ทำไปให้ครบทั้ง5เส้นเลยค่ะ เส้นที่5นะคะ ทีนี้พอเส้นที่6นะคะ มันจะไม่มีเส้นคั่นแล้วเนาะ ให้เรานะคะนำริบบิ้นมาสอดนี่เลยค่ะ เห็นไหมมันจะมีช่องข้างๆนะคะ ก็คือช่องของเส้นแรกที่เรา พาดริบบิ้นไปนะคะ ก็สอดมานะคะ ลอดริบบิ้นเพียง1เส้นเท่านั้นนะ นี่นะคะ เส้นถัดมานะคะ เราก็สอดเข้าช่องเดียวกันค่ะ ลอดริบบิ้น2เส้น เส้นสุดท้ายนะคะ ช่องเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ลอดริบบิ้น3เส้นค่ะ นี่นะคะ แล้วเราพลิกกลับมานะ เราไล่ดึงให้กระชับอีกนิดนึงนะคะ ดึงเบาๆนะคะ อันนี้ดึงแค่เบาๆริบบิ้นก็จะค่อยๆขยับแน่นขึ้นนะคะ แต่เราไม่ต้องดึงแรงมากนะ เดี๋ยวริบบิ้นมันจะยับนะคะ เวลาขึ้นทรงมันจะไม่สวยเนาะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ ให้เรานะคะ สอดเก็บริบบิ้นอีกหนึ่งรอบค่ะ โดยเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะ แล้วเราก็สอด ลอดริบบิ้น3เส้นค่ะ นี่นะคะ ก็ดึงเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ค่อยๆสอดไปนะคะ เราไม่ต้องเร่งรีบนะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราพลิกกลับขึ้นมา เราจะทำกลีบด้านในก่อนนะคะ ก็คือกลีบอันนี้นะ นี่นะคะ วิธีการทำเนาะ เราก็หยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ แล้วทีนี้เราจะต้องม้วนริบบิ้นเนาะ โดยเรานะคะ ก็จะม้วนแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นมันจะไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราพลิกริบบิ้นมาทางด้านขวานะคะ แล้วเราก็ดึงริบบิ้นกลับไปทางด้านซ้าย นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการสอดนะคะ เรานะคะจะนับริบบิ้นไปทางซ้ายมือนะคะ 3 เส้นก็คือ 1 2 3 นะคะ แล้วทีนี้เวลาที่เราจะสอดนะคะ เราจะต้องสอดลอดริบบิ้น2เส้นค่ะ โดยที่เราจะต้องสอดเส้นที่3นะคะ ไปออกเส้นที่4ค่ะ นี่เดี๋ยวปุ้มสอดไกด์ก่อนนะ เดี๋ยวปุ้มสอดให้ดูก่อนนะคะ ปุ้มจะสอดเส้นนี้นะ นับไป 1 2 3 นะคะ ลอดริบบิ้น2เส้น ก็คือ นี่นะคะ ลอดริบบิ้นเส้นที่3มาออกริบบิ้นเส้นที่4ค่ะ นี่นะคะ มันจะออกตรงนี้นะ เราม้วนริบบิ้นใหม่นะคะ ดึงริบบิ้นมาทางด้านขวานะคะ แล้ววกริบบิ้นกลับไปทางด้านซ้าย แบบนี้นะ แล้วสอดตามที่เราไกด์ไว้เลยค่ะ สอดหน้าเส้นที่3นะคะ ลอดริบบิ้น2เส้นไปออกช่องที่4นี่นะคะ นี่นะ มันจะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะทำไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรายังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้มองเส้นอื่นๆเนาะ ที่เราจะต้องสอดนะคะ นี่นะคะ ดึงมาทางด้านขวา พลิกกลับไปทางด้านซ้ายนะคะ สอดลอดริบบิ้น2เส้น นี่นะคะ เห็นไหมว่าเราจะสอดถัดจากเส้นเมื่อกี้นะคะ นี่ ก็ทำไปเลยค่ะ ให้ครบทั้ง8เส้น นี่ทีนี้มันจะเริ่มมองยากนะคะ ก็ค่อยๆมองไปเนาะ ถ้าเราไม่เห็นนะคะ เราสามารถถอยริบบิ้นออกมาได้นะคะ แล้วค่อยสอดเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็ไล่ดึงให้กระชับเลยค่ะ เราค่อยๆดึงนะ มันก็จะค่อยๆม้วนเข้านะคะ เราใจเย็นๆนิดนึงนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นตามรูปที่เราเห็นเนาะ เพราะว่ามันยังไม่ได้โดนดึงนะคะ ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง เห็นไหมคะ พอเราดึงเข้ามานะคะ ริบบิ้นมันก็จะเริ่มม้วนเข้ามาเรื่อยๆ นี่นะคะ เราก็จัดระยะกลีบไปเลยนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะ นี่นะคะ มันอาจจะมองเห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกลีบประมาณนี้ จากนั้นนะคะ จากนั้นเนาะ เราก็จะมาทำกลีบนี้นะคะ เป็นกลีบด้านข้างเนาะ โดยที่เรานะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาเลยค่ะ แค่เราพลิกขึ้นมาเฉยๆนะคะ พลิกปุ๊บ แค่ดึงขึ้นมานะ เนี่ย อันนี้ริบบิ้นมันจะเป็นด้านกากเพชรขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ ให้เราพลิกริบบิ้นขึ้นมาค่ะ นี่ให้เราพลิกริบบิ้นขึ้นมา แล้วก็ดึงโค้งกลับลงมาเท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็ข้ามนะคะ ข้ามมา1เส้น เพื่อที่จะสอดเส้นนี้นะ เราก็สอดเลยค่ะ สอดออก1เส้นนะคะ ก็คือสอดลอดริบบิ้นข้างล่างนะคะ 1เส้น ก็ดึงค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ เรายังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เราก็ทำไปให้ครบทั้ง8กลีบเลยค่ะ ดึงขึ้น โค้งลงนะคะ ก็ข้ามมา1กลีบแล้วก็สอด นี่นะคะ ก็ใจเย็นๆนะขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ก็ทำไปให้ครบเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราโค้งขึ้นไป ดึงลงมานะคะ แล้วก็สอดปกติเลยนะคะ สอดไปด้านหลังเนาะ เราไม่ต้องโค้งมาสอดด้านหน้านะคะ นี่นะคะ พลิกกลับมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย ทีนี้เราก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่จัดกลีบนะ นี่เห็นไหมคะ กลีบฟู กลีบฟู กลีบแน่นนะคะ แล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหนนะคะ มันก็จะชอบกลีบประมาณนี้นะคะ กลางๆเนาะ ไม่ฟูไม่แน่นไป นี่นะคะ เราก็พลิกมาดู ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ ถ้าเราพอใจแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ทำกลีบด้านนอกอีกกลีบหนึ่งนะคะ เป็นกลีบแหลมเนาะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ถัดมานะคะ เราจะทำกลีบอันนี้นะคะ ก็คือกลีบด้านนอกตรงนี้นะ วิธีการทำนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากเนาะ เรานะคะจะต้องสอดริบบิ้นขึ้นมาก่อน ก็คือโค้งไปด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เลย บังคับให้กลีบออกตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ก็ดึงขึ้นเลย เราก็สอดอย่างนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ถ้ามองจากข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำกลีบด้านข้างนะคะ ก็วิธีทำไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เราก็หยิบริบบิ้นนะคะ ดึงกลับไปทางด้านขวานะคะ แล้วก็พลิกริบบิ้นไปทางด้านหลังแบบนี้นะคะ แค่นี้นะให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็สอดตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่ริบบิ้นขึ้นมานี้นะคะ แล้วก็สอดหลังริบบิ้นที่โผล่ขึ้นมาเนาะ นี่นะคะ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ เราก็ทำไปเลยนะคะ ทำไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ก็คือดึงมาทางด้านขวา พลิกไปทางด้านหลังนะคะ เราก็เสียบลงเลย เราอาจจะยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาจัดกันอีกทีนึงเนาะ นี่นะคะ เราก็พลิกขึ้นมา เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จัดทรงเลยนะคะ จัดให้มันเท่าๆกันเนาะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้วิธีการเก็บริบบิ้นนะคะ เราก็จะโค้งริบบิ้นสอดเก็บขึ้นไปทางด้านหลังนะคะ ก็คือแค่โค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ สอดขึ้นไปทางด้านหลังเนาะ สอดช่องนี้เลยค่ะ ตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ มันจะมีริบบิ้นรอบก่อนหน้าเนาะที่เราทำการเก็บไปนะคะ ให้เราสอดย้อนขึ้นไปได้เลย นี่นะคะ ก็สอดเก็บไปให้ครบเลยค่ะ นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับบัวบรรพตเวอร์ชันที่ 2 ของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการทำเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ สามารถทำเป็นตัวเปล่านะคะ เพื่อที่จะใส่เหรียญได้ทีหลังด้วยนะ นี่นะคะ มีช่องใส่เหรียญด้านหลังนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัย ข้อเสนอแนะ ข้อซักถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ หรือว่าใครที่ทำเสร็จแล้วอยากจะอวดผลงานกันนะคะ ส่งเข้าไปอวดได้ที่แฟนเพจ Facebook Phueksa Ribbon Art & Craft นะคะ คือเพจนี้เลยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยจ้า คลิปหน้านะคะ ปุ้มจะพาไปทำอะไร อย่าลืมมาติดตามกันนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ